เมารถดิ ลืม หนูไม่แข่งเอแมท
กลางดึกที่หลักกิโลนะครับ
ไปไม่ได้ เขาให้ก็นนไป ก็นนไปไม่ได้
เออ เยอะๆ วันเยอะ
อย่า
เอาเยอะเหรอ
ไปแล้วก็กลับเอง พร้อมก็กลับด้วย เรื่องของแม่
ใครได้กลับ
ของ
กลับมาทำงานแล้วกลับ
บ้านเราก็ห้องก็มี นอนบ้านเราเลย
เออ เอ็งยกที่นอนมาบ้านเราเลยนะ ห้องว่าง
เอากินน้ำซุปมา
อาจารย์พร้อมไหว้ตากับยายกลางดึกนะทุกคน ที่ศาลตาจัน ตาเซ ยายมีนะทุกคน
เบิ่งมากันค่ะ
จริง
เดี๋ยว
เรานั่งร้องไห้ เอาเปลผูกนอนไป ก็บอกว่าเอาเปลผูกข้างหลัง ข้าวอยู่
เป็นไงเนาะ ตาจันหรือตาซีเนาะ จันยา
ไป
มาถามหน่อยเร็ว
อ้าวเองก็ถามไปเนาะ ถามเองเลย
เออ
ออกเขียนเองเลย มันจะดี
มือสั่นนะทุกคน
อืมอืม มือสั่นสั่นแล้วค่ะตาจันหรือตาซีเนาะนี่เนาะ แล้วก็ถามถามแล้วก็ พูดไม่ได้นี่นะ โอ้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  โอ้ อืม โอ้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  เป็นไงเนาะตา เป็นยังไงเนาะตาเนาะตาจันหรือตาเซ่เนาะนี่เนาะ ตาจันหรือตาเซ่หรือยายมี่เนาะค่ะ
ให้แม่นๆเด้อ
เอาให้แม่นๆเด้อว่า
ยกนิ้วบอก
ตายายเอาให้แม่นๆเด้อ
อืม
งวดนี้
เพิ่นบอกว่าได้ก็เอากระดาษมาเขียนเด้อกระดาษ
ฮะ
นี่ค่ะ จากป้อมมาสื่อตาจันตาเซเด้อค่ะนี่ค่ะ
เอาไว้กระดาษมาเขียน กระดาษ ฮะ
ว่าไงเนาะ โอ้
เออนั่งนั่
นั่งท่าใหม่แล้วนี่
งเอามือชันเข่า
ตาจันโนตาจันตาจัน
ท่าไหนเหมือน
นั่งชันเขาเนาะตาจันนี่นะ
ครับ โอ้ไปข้างหน้าไหมจะได้เห็นหน้าหน่อย
ไป
ไปพี่เพชรไปก่อนเลย
เอาเปลี่ยนท่าแล้ว เนี่ยเนาะตาจันตาจันนุตาเซ่เนาะเนี่ยเนาะ มาโปรดภัยลูกหลานบ่ค่ะ เพิ่นก็เว้าบ่ออกเว้าบ่เป็นเด้อ ตาเอ้ยตา คันสิบอกเลขลูกหลานก็เขียนให้เด้อตาเด้อ โอ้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  โอ้กระถือขา ลูกหลานเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังบ่ถือก็บอกเด้อตา ตามาให้โชคให้ลาภลูกหลานมาเด้อตานี่ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนำแน่ โอ้ย โอ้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  เป็นอีหยังน้อตาคือหายแท้น้อนี่น้อ โอ้เนาะ เป็นหยังน้อตาน้อ
รู้
บ่บอกบ่เว้าลูกหลานบ่ฮู้เด้อนี่ คันสิมาให้โชคให้ลาภลูกหลานก็เขียนให้เด้อตาเด้อ
แล้วว่าอะไรตัวเอง
อืม อ้าว ออกแล้วบ่ตาออกแล้วบ่ ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
โอ้ตาไปแล้วบ่ เนาะ
สามตัวตรงเลย
ตาจันหรือตาเซ่เนาะนี่เนาะ
เออ
อืม
เออ
อืม
อืม
เออ เขาเลยบ่ เขาเลยบ่ บอก เออ เออ
อืม
หกเลย
ยังอยู่หรือเปล่า
หกตัวเลย
เขียนให้เลยค่ะจัดออกแล้วเนาะค่ะเนาะ8
8
5
5
6
อ๋อ
โอ้
โอ้สี่ตัว
8 5 6 7 3โอ้
85673
บาทนี่
ในตัวหนึ่ง
เฮ็ดจังไดบาทที่นี่ สิให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ โอ้
มันมาฮอดหก มันมาฮอดหกได้หา ตัวหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
173
หกตัวเลย
ล่าง
856173
อืม
อืม
สองตัวดินี่
นี่ค่ะ 856173
ก็ให้เท่านี้ บอก
อืม
ถ่าย
โอ้
วงกลมมาหน่อยวงกลมมาหน่อย
30
เดี๋ยวมันปนกัน
นี่ วงกลม30
ล่างล่าง
ได้ 30
ล่าง30
อืมล่าง30
อืม
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
อืม อืม
อ๋อมาแบบนี้
โอ้นั่นบ่ ตาเซตาเซ
ตาโอ้ตาจัน
ตาเซ
ตาจันหรือตาเซ
ตาเซ
อืม
ตาเซและนางยิงสิ
แต่ซีมาเมื่อกี้
องค์ตรงโอ้องค์แรกองค์แรก
เออ เออตาเซเออ เออเออเออ
ตรงไหนองค์กลางบ่
เออ ตรงกลางเออตาเซเออตา
อืมองค์
โอ้ตาเซ
เซ
กลาง
องค์สาธุ อืมให้30อืม อืม อืมเพิ่นมากระถือขาให้โอ้
หกตัวเลย
โอ้ให้หกตัวเลย ให้หกตัว ตัดยังไงทีนี้อ่ะ 856173ให้ตัดซื้อเอาบอก
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ ให้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยแล้วผู้ใดสิไปหาใดเนาะตาเนาะ
แปดห้าหก หนึ่งเจ็ดสาม หืม
ตาไหนตาจันบอกตาจันบอกชี้ชี้ชี้ ไหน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 
อ๋อ
โอ้ตาจัน
คนที่สอง
ตาเซ่อุกลางเนาะผู้นั่งอยู่กลางตาเซ่
อื
อืม
ม
นั่งชันเข่า
อืม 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 เพิ่นมากระถือเขา
อืม
โอ้สาธุเอาให้รางวัลที่หนึ่งโอ้ให้รางวัลที่หนึ่งเลขล่างให้30เพิ่นว่านี่เพิ่นมั่นใจหลายตาจันตาเซ่มาเขาเพิ่นเนาะนี่
อืม
ให้รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะไปหาซื้อเด้อนี่นะ
อืม
อันนี้คือ อันนี้เลขล่าง
อืม
เลขล่าง อันนี้คือ บน
สามตัวบนอืม
โอ้
ลอตเตอรี่
30นี่ล่าง
รางวัลที่หนึ่ง
173นี่บน
อ้าว
แล้วนี่น่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้รางวัลที่หนึ่ง
อืมรางวัลที่หนึ่งเลย อืม
โอ้ ตาจันมาให้รางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะนี่ รางวัลที่หนึ่ง งวด1 กันยาด้วยค่ะนี่5 เอ้ย856 173แต่
173
ตาจันให้แล้วด้วยค่ะนี่ค่ะ ไปหาซื้อด้วยค่ะนี่
ตาจันให้แล้วเนาะหน้าศาลหลักกิโลนะคะ ตาจันตาเซนะคะทุกท่าน
ตอนแรกก็
เอามาเขาสิงอาจารย์ป้อมนะคะเนาะอาจารย์ป้อมมาไหว้มา
ตอนแรกเราก็ไม่รู้เนาะอยู่ๆอาจารย์ป้อมก็มา
ใช่
นั่งไหว้อยู่
จุดธูปมาไหว้ที่นี่
อยู่ๆอาจารย์ป้อมก็มานั่งไหว้ที่หน้าศาลนะ
ตาจันตาเซ่มาเขาเนาะค่ะเนาะ
เลยยกกล้องมาถ่ายให้ดู
คะ เลยยกกล้องมาเนาะ
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อค่ะรางวัลที่หนึ่ง
โปรดใช้สติ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะฮะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเป็นไรเตะเหรอ
จริง
สาธุ
อืม
โอ้บ่ได้ลบดูดอก
ค่ะ อืม
โอ้ ดีใจหลายเขาให้รางวัลที่หนึ่งอาจารย์ป้อมว่าค่ะ เพิ่นมาไหว้ซื้อๆเด้อค่ะแต่ตาจันตาเซ่เขาสิงเพิ่นค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ให้รางวัลที่หนึ่งอันนี้เด้อค่ะนี่ค่ะ เลข6ตัวเลยเด้อค่ะนี่เลขล่าง30เด้อค่ะ คุณน่ะดีใจหลายค่ะดีใจหลาย
ปิดคลิป
อืมเอา
อืม
30
30
ล่าง
ล่าง
30ล่าง เอ้า
โอ้ยพูดใจดีใจหลาย
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะงวดวันที่1กันยายนนะคะ67เนาะอยู่ๆอาจารย์ป้อมแกก็ลงนะมานั่งไหว้
ค่ะ 30 ล่างนะคะ
ศาลนะตาจันตาเซยายมีนะคะอยู่ๆก็
อยู่ดีๆตาจันตาเซ่ก็มาเขาอาจารย์ป้อมนะคะเนาะ
ตาเซเข้า
เพิ่นมาไหว้ซื่อๆเด้อค่ะเพิ่นมาไหว้แต่ว่าตาจันตาเซ่เขาเพิ่นบอกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อค่ะนี่
ทรงอาจารย์ป้อมนะคะ เนาะ มาเข้าเนาะ 6ตัว3ตัว2ตัวล่างนะคะ
173 นะคะเนาะแล้วก็ 3
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกท่านเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แนวทาง นะคะที่หลัก